สวัสดีค่ะ คลิปนี้นานาจะมาพาทุกคนฝึกโยคะที่ช่วยลดหน้าท้อง และในคลิปนี้นอกจากลดหน้าท้องยังช่วยลดเอวลดขาได้อีกด้วยนะคะ เป็นท่าที่ไม่ยากเลยล่ะค่ะ เราจะทำกันทั้งหมด ห้า ท่านะคะ ไม่รวมท่าคลายกล้ามเนื้อค่ะ ท่าละ ห้า ครั้งค่ะ ก็คือซ้าย ห้า ครั้ง ขวา ห้า ครั้งนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ นั่งลงบนเสื่อยืดขาสองข้างออกไปด้านหน้าค่ะ ตึงเท้าชิดหลังตรงค่ะ หายใจเข้าสองแขนยกขึ้นด้านบนค่ะ ล็อกนิ้วมือนะคะ แล้วดัดหลังมือยืดแขนขึ้นไปให้ตึง ดึงแขนยืดไปด้านหลังศีรษะยืดหัวไหล่ค่ะ ลดแขนลงมาด้านหน้า ยืดออกไปให้ตึง เขม่าท้องโก่งหลังโก่งสะบัก แขนแนวเดียวกับหูค่ะ หายใจเข้า ยืดหลังยืดอก ดึงแขนยืดหัวไหล่ไปข้างหลัง หายใจออก ลดแขนลงมายืดไปข้างหน้า กดคางชิดอกเขม่าท้อง โก่งหลังโก่งสะบักนะคะ หายใจเข้ายืดอกค่ะ ดึงแขนยืดไปข้างหลัง ยืดให้หัวไหล่เราตึงเลย หายใจออกลดแขนลงมาข้างหน้า ก้มหน้าลงค่ะ กดคางชิดอกเขม่าท้องด้วย หายใจเข้ากลับตรงกลางค่ะ แล้วลดมือลงมาตะแคงตัวพลิกมาทางด้านขวานะคะ ข้อศอกขวากดที่พื้น ยืดขาสองข้างออกไปให้ตึงเท้าชิดค่ะ ต่อไปค่ะ งอเข่าซ้ายขึ้นมา เหยียบลงที่พื้น ชันเข่าซ้ายมาข้างหน้านั่นเองค่ะ เอามือซ้ายแตะที่ด้านหลังศีรษะนะคะ ใครที่หัวไหล่ยืดหยุ่นดี ยื่นมือลงไปแตะที่กลางหลังเลยค่ะ หายใจเข้าแล้วหายใจออก โน้มตัวลงมาข้างหน้า กดข้อศอกลงมาหามือขวา หายใจเข้ากลับตรงกลางค่ะ แล้วเปิดหัวไหล่เปิดอกนะคะ บิดตัวไปด้านหลัง หายใจออกเขม่าท้องก้มตัวลงมาข้างหน้ากดข้อศอกลงไปเท่าที่ได้ค่ะ หายใจเข้าค่ะ กลับตรงกลาง แล้วเปิดอกค่ะ บิดตัวหงายมองหน้าบนเพดาน หายใจออกก้มตัวลงมาข้างหน้า กดข้อศอกลงมาเท่าที่ได้ค่ะ หายใจเข้าบิดตัวหงายมองเพดาน เปิดหน้าอกนะคะ หายใจออกเขม่าท้องก้มตัวลงมาข้างหน้า กดข้อศอกลงไป หายใจเข้าค่ะ เปิดหน้าอกหงายมองเพดาน หายใจออกกดตัวลงมาด้านหน้า อย่าลืมเขม่าท้อง หายใจเข้าค่ะ ขึ้น แล้วเงยหน้ามองเพดาน แอนอก กลับตรงกลางค่ะ ลดมือซ้ายลงมาจับที่เอว หายใจเข้าค่ะ ยกสะโพกขึ้นนะคะ ข้อศอกกดเท้าดัน ลง ขึ้น เกร็งท้องไว้ค่ะ ลง หายใจเข้ายกสะโพกสูงจากพื้น ลง อีกสองครั้งค่ะ ขึ้น ลง ยกสะโพกขึ้น วางสะโพกลงค่ะ คราวนี้เอามือซ้ายมาจับที่ข้อเท้าซ้ายนะคะ ใครไม่ถนัดเอามือไปกดที่พื้นได้เลย หายใจเข้ายกขาด้านล่างขึ้นค่ะ เฟกปลายเท้า ลง ยกขาขึ้น ลง ขึ้น ลง อีกสองครั้งค่ะ หายใจเข้ายกขาด้านล่าง หายใจออกลง ขึ้น วางขาลงไปค่ะ ต่อไปเอามือซ้ายกดที่พื้นด้านหน้าท้องเลยนะคะ ยืดขาซ้ายออกไปด้านหน้าค่ะ ขาสองข้างเราครอสกันนะคะ ไขว้ เก้าสิบ องศา ยกขาซ้ายขึ้นมาเกร็งท้องค่ะ ลง หายใจเข้าเกร็งท้องยกขาขึ้น เหยียดขาตึง ลง ขึ้น ตึงของเรานะคะ ลง เกร็งท้องยกขาขึ้น ลง ขึ้นอีกครั้งค่ะ วางขาลง ยืดขากลับไปชิดกันทั้งสองข้างแล้วพลิกตัวนอนหงายค่ะ ข้อศอกกดที่พื้นด้านหลังนะคะ ยังไม่วางหลังเนาะ ยืดอกเอาไว้ค่ะ เกร็งท้องยกขาสองข้างขึ้นมา สี่สิบห้า องศา วนขาว่าเป็นวงกลมไปทางซ้ายค่ะ กลับ วนไปด้านซ้าย วนเป็นวงกลม ไม่ต้องวงใหญ่มากนะคะ กลับ วน กลับ อีกสองรอบค่ะ วนไปทางซ้าย วนอีกหนึ่งรอบ วางขาลงตรงกลาง สลับข้างค่ะ ตะแคงตัวไปทางด้านซ้าย ข้อศอกซ้ายกดที่พื้นยืดอกเอาไว้นะคะ เหยียดขาสองข้างออกไปให้ตึงก่อน แล้วชันเข่าขวาขึ้นมาค่ะ เหยียบที่พื้นด้านหน้า มือขวานะคะ แตะที่ด้านหลังศีรษะ ใครยืดหยุ่นดีค่ะ เลื่อนไปแตะที่กลางหลังเลย หายใจเข้าแล้วหายใจออกกดตัวลงมาข้างหน้าค่ะ แมวท้อง กดข้อศอกลงมาเท่าที่ไหว หายใจเข้าค่ะ กลับตรงกลาง แล้วบิดตัวไปทางด้านขวา แอนอกเงยหน้ามองเพดานค่ะ หายใจออกก้มตัวลงมาข้างหน้ากดข้อศอกลงมาค่ะแมวท้อง หายใจเข้าค่ะ บิดตัวหงายมองเพดาน บิดไปให้หัวไหล่ตึงหลังตึงนะคะ เอวตึง หายใจออกก้มลงมาข้างหน้า กดข้อศอกลงมาค่ะแมวท้องค่ะ หายใจเข้าบิดตัวหงาย มองเพดาน หายใจออกบิดตัวกลับมาข้างหน้า กดข้อศอกลงที่พื้น หายใจเข้าค่ะ บิดตัวไปทางขวา เปิดอกมองเพดาน หายใจออกกดตัวก้มลงมาข้างหน้าอีกหนึ่งครั้ง อย่าลืมเขมวท้องนะคะ หายใจเข้าค่ะ บิดตัวหงายขึ้นไปทางขวา มองเพดาน เปิดหน้าอก กลับตรงกลาง ลดมือขวาลงมาจับที่เอว กดข้อศอกกดเท้า หายใจเข้าค่ะ ยกสะโพกลอยจากพื้น เกร็งหน้าท้อง ลง ขึ้น ลง หายใจเข้ายกสะโพกขึ้น ลง อีกสองรอบค่ะ ขึ้น ยกลำตัวขึ้นมานะคะ เกร็งท้อง วางตัวลง หายใจเข้าค่ะ เท้ากดข้อศอกกดยกสะโพก เกร็งหน้าท้องไว้ วางสะโพกลงมา เลื่อนมือขวามาจับที่ข้อเท้าขวาค่ะ ใครไม่ถนัดเอามือกดพื้น ยกขาซ้ายขึ้นมา ยกให้สูงเท่าที่ได้นะคะ ลง หายใจเข้าค่ะ ยกขาซ้าย ขาด้านล่างค่ะ เฟกปลายเท้าไว้ ลง หายใจเข้ายกขาขึ้น ได้แค่ไหนเอาแค่นั้น ลง อีกสองครั้งค่ะ ขึ้น ลง ยกขาขึ้น วางขาลง เอามือขวากดที่พื้นด้านหน้าท้องยืดขาขวาออกไปเหยียดขาให้ตึงด้านหน้านะคะ ขาสองข้างทำมุม เก้าสิบ องศาไขว้กันค่ะ ยกขาขวาขึ้นมาค่ะ ลอยจากพื้น ลง หายใจเข้าเกร็งท้อง ยกขาขึ้น ลง ยกขา วางขาลง เกร็งท้องยกขาขวา ลง หายใจเข้าค่ะ เกร็งท้องยกขาขึ้นอีกครั้ง หายใจออกวางขาลง ยืดขาขวากลับไปชิดที่ขาซ้าย พลิกตัวนอนหงายวางข้อศอกลงที่พื้นด้านหลังค่ะ ข้อศอกกดพื้นยืดอกเอาไว้นะคะ อย่าปล่อยให้อกตกลงไป ข้าง สี่สิบห้า องศาค่ะ คราวนี้เราว่าขาเป็นวงกลมไปทางด้านขวา วงไม่ต้องใหญ่นะคะ กลับ วนขาไปทางด้านขวา วนเป็นวงกลม กลับตรงกลาง สี่สิบห้า องศาค่ะ วนไปทางขวา กลับ อีกสองรอบค่ะ วนไปด้านขวา วนอีกหนึ่งครั้ง เกร็งท้องยืดอกไว้ค่ะ กลับตรงกลาง วางขาสองข้างลงไปค่ะ มือกดพื้นดันตัวขึ้นมานั่งนะคะ หลังตรงขาตึงเท้าชิดค่ะ สูดลมหายใจเข้ายกสองแขนขึ้นชิดใบหู หายใจออกยืดลำตัวออกไปข้างหน้าค่ะ ยืดไปไกลๆเลย มือวางที่พื้น พับตัวลงไปเท่าที่ได้ กดหน้าท้องชิดต้นขานะคะ หน้าผากไม่ถึงไม่เป็นไรค่ะ ใครไม่ได้จริงๆให้งอเข่าเข้ามาค่ะ หายใจเข้ายกอกยกแขนขึ้น แล้วหายใจออกลดมือลงมากดพื้นด้านหลัง หันปลายนิ้วมือออกจากตัวค่ะ ขาชิดกันเอาไว้นะคะ ดัดปลายเท้าเข้าหาตัว เปิดปลายเท้าแยกออกจากกันค่ะ กลับมาตรงกลาง กดปลายเท้าค่ะ พอยเท้าลงไป ดัดปลายเท้าเข้าหาตัว เปิดปลายเท้าออกจากกัน กลับตรงกลาง พอยเท้า อีกหนึ่งรอบนะคะ ดัดปลายเท้าเข้าหาตัว เปิดปลายเท้าออกจากกันค่ะ กลับตรงกลาง กดปลายเท้าลงไป ยืดให้ตึงเลย กลับค่ะ เลื่อนมือมาวางที่หน้าขา นั่งหลังตรงหลับตาเบาๆ หายใจเข้าออกลึกๆนะคะ คลิปนี้จบเท่านี้ค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคน ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ